สวัสดีครับผม อันนี้เป็นตอนที่สามนะครับ หน่วยการเรียนที่สาม เราจะมาคุยกันต่อในส่วนของเรื่องของที่เรียกเรียกว่า การหาสมมูลทางตรรกศาสตร์และการทำสัจจนิรันดร์ด้วย Excel หรือ Google Sheet ก็ได้นะครับ ตอนนี้จากการที่เราได้เรียนรู้กันไปหมดละเรื่องของการพัฒนา ตรรกศาสตร์ เกิดความคิดในรูปแบบ ที่เรียกว่า เราสามารถที่จะดูความเป็นเหตุเป็นผล ของสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้ไหมนะครับ คราวนี้วันนี้เป็นหน่วยการเรียนที่สามจะพูดถึงเรื่องของความสมมูลทางตรรกศาสตร์และสัจจนิรันดร์ด้วย Excel นะครับ ไปดูกันเลยครับผม วันนี้เราจะได้เรียนเรื่องของเอ่อ การที่เราสามารถที่จะบอกได้ว่าการตรวจสอบสมมูลทางตรรกศาสตร์ของประพจน์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง นักศึกษาคงจะเข้าใจแล้วนะครับว่าไอ้ตัวประพจน์ที่เราเรียนกันไปแล้วก็คือมันจะมีประโยคที่มันมีคำตอบอยู่คือไม่ว่าจะเป็นจริงหรือเท็จ เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังอะไรต่างๆ เราก็ต้องคิดถึงเรื่องนี้ให้ได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ในเรื่องของการ ทำเรื่องของประพจน์แล้ว นักศึกษาก็จะได้รู้เรื่องของการเข้าใจทางด้านสมมูลทางตรรกศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราเปรียบเทียบการคุยหรือการพิจารณาต่างๆเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนทุกอย่างเนี่ยกลายมาเป็นในเรื่องของเอ่อประโยค ที่สามารถจะบอกได้ว่าประโยคนี้เป็นประโยคความจริง หรือเป็นประโยคเท็จเนี่ยครับนักศึกษาจะต้องพยายามจะใช้ ตรรกะตรงนี้ดีๆนะครับ รูปแบบของการใช้งานของมันเนี่ยก็จะแตกต่างกันก็คือว่าเวลาเรา ฟังอะไรก็ตาม หรือว่าเวลาเราเขียนข้อมูลอะไรก็ตามเนี่ย ในเรื่องของความเข้าใจทางด้านกฎสมมูลทางตรรกศาสตร์นี่ก็สำคัญ เพราะว่าเราสามารถที่จะอธิบายความแตกต่างระหว่าง tautology นะครับกับ contradiction และ contingency นะครับ ได้ด้วยนะครับ รูปแบบของประโยคต่างๆเหล่านี้มันมีความแตกต่างกันอยู่นิดเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะลองดูว่าถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราจะเขียนออกมาเป็นรูปแบบไหนดีนะครับ อันนี้มาดูกันต่อ เรื่องของสมมูลทางตรรกศาสตร์นะครับ เรา เรียกว่าทางภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็น logical equivalence equivalence แปลว่าความเท่าเทียมกับการสมมูล ต่างกันนะครับ เช่นสมมติว่าถ้าเราบอกว่า วันนี้ฝนตก แล้วเราจะถือร่มอย่างเงี้ยครับ มันจริงไหมนะครับ เราก็ต้องคอยคิดดูแหละว่าลักษณะของการกระทำแบบนี้ มันมันมีเหมือนกันหมดทุกคนไหมทุกคนสามารถที่จะฟังประพจน์แบบนี้วันนี้ฝนตกจริงๆแล้ววันนี้อาจจะฝนไม่ตกก็ได้อย่างนี้นะครับเรียกว่าเป็นประพจน์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเปรียบเทียบดูว่าไอ้สองประพจน์ จะสมมูลกันก็ต่อเมื่อมีค่าเป็นความจริงเหมือนกันทุกกรณีแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราพูดทุกอย่างมาปุ๊บเนี่ยเอ้ยอันนี้ก็เป็นความจริงนะ พูดอีกประโยคนึงปุ๊บ พูดอีกเงื่อนไขหนึ่งปุ๊บก็เป็นความจริงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการตรวจสอบดูซิว่ามันสามารถที่จะสมมูลหรือเป็นจริงได้ในทุกกรณีไหมนะครับการตรวจสอบเนี่ยทำได้โดยการเปรียบเทียบจากตารางค่าความจริงของทั้งสองประพจน์ จากตัวอย่างเนี่ยครับเป็นกฎเดอมอร์แกนนะครับ มีวงเล็บแล้วก็เขียนว่า P หรือ Q ใช่ไหมครับแล้วก็มีเครื่องหมาย not ไปข้างหน้ามันจะเวลาเราเขียนสมมูลกันเนี่ยเราจะใช้เครื่องหมาย ขีดสามขีดเลยนะครับแปลว่าเหมือนจริงทุกกรณีก็คือมันจะเท่ากับ not P และ not Q สังเกตได้ว่าเวลาเราเขียนจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับเวลาเรา เขียนเข้าไปปุ๊บจากหรือก็กลายเป็นและเห็นไหมครับกฎเดอมอร์แกนเดี๋ยวไปดูรายละเอียด กฎของความสมมูลที่สำคัญเนี่ยที่เอามานำเสนอตอนนี้ครับมีอยู่สามกฎด้วยกันคือ De Morgan Laws นะครับซึ่งเป็นการเหมือนกับการกระจาย เครื่องหมาย not เข้าไปเห็นไหมครับเครื่องหมาย not ใส่เข้าไประหว่าง P และ Q นะครับก็จะกลายเป็น not P หรือ Q ของ ไม่ครับมันก็ สมมูลกันหมดเลยนะครับ P และ Q หรือ Q และ P ทำได้ครับทำการสลับที่ได้และอีกอันหนึ่งก็คือ P หรือ Q นะครับ แล้วก็จะเป็น Q หรือ P ก็ได้นี่คือกฎการสลับที่นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรารู้แล้วแหละเราเรียกว่ากฎการกระจาย distributive laws นะครับก็คือการกระจายตัว P เข้าไปนะครับและเข้าไปนะครับ ระหว่างวงเล็บแรกก็คือเป็น Q หรือ R ใช่ไหมครับ Q หรือ R พอกระจายเข้าไปปุ๊บก็จะเป็น P และ Q หรือ P และ R เห็นไหมครับกฎการกระจายมองง่ายๆ ดังนั้นนะครับนักศึกษาแต่ละคนนะอย่าลืมสามกฎนี้นะครับเดอมอร์แกนกฎการสลับที่และกฎการกระจาย คำว่าสมมูลเนี่ย มันก็จะบอกถึงเรื่องของการที่เราสามารถที่จะเปรียบเทียบเงื่อนไขหรือประพจน์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะครับ ตัว tautology ก็คือประพจน์ที่มีค่าเป็นจริงเสมอในทุกกรณี นะครับจริงเสมอในทุกกรณีเนี่ยน่าสนใจจริงๆเช่น P หรือ not P นะครับคำว่าหรือจำได้ไหมครับไม่ว่ากรณีด้านใดด้านหนึ่งเป็นเท็จ ก็จะหรือนี่ก็คือจะเป็นจริงเสมอ นะครับส่วน contradiction ก็คือ ประพจน์ที่มีความจริงเป็นเท็จเสมอ ตรงกันข้ามกันนะครับ contradiction ก็คือ P และ not P นะครับ มันก็จะกลายไปเป็นและจำได้ไหมครับ มันจะกลายเป็นเท็จหมดเลย ไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่ง มีค่าเป็นเท็จ ต้องมีค่าเป็นจริงทั้งคู่ และถึงจะออกมามีค่าเป็นจริง เพราะฉะนั้น contradiction เนี้ยก็จะบอกเลยว่าประพจน์ตัวนี้มีค่าเป็นเท็จเสมอ ส่วน contingency ก็คือประพจน์ที่มีค่าเป็นได้ทั้งความจริงและเท็จปะปนกันไปในกรณีต่างๆ เพราะฉะนั้นนักศึกษาดูเลยว่า สาม กรณีจริงทั้งหมดเรียกว่าเป็น tautology เท็จทั้งหมดเรียกว่า contradiction นะครับ ส่วน contingency ก็คือเป็นได้ทั้งสองแบบปะปนกันไปแล้วแต่กรณี ถามว่าทำไมเราต้องเรียน เพราะว่าเดี๋ยวก้าวต่อไปเห็นไหมครับ เราจะพิสูจน์การสมมูลว่าสองข้างเนี่ยมันจริงหรือเท็จเนี่ย เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าด้วย truth table คือการสร้างตารางค่าความจริงสำหรับประพจน์แรกก่อนว่ามันมีค่าเป็นจริงในกรณีไหนบ้างเท็จกรณีไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ดูว่าตารางค่าความจริงสำหรับประพจน์ที่สองดู แล้วก็เอาสองอันนี้มาเปรียบเทียบกันว่าถ้ามันเหมือนกันทุกกรณีนะครับ ได้คำตอบเหมือนกันทุกกรณี เราก็จะเรียกว่ามันสมมูลกันนะครับ อันนี้มาดูถ้าเราจะไปเริ่มใช้ Google Sheet หรือ Excel เนี่ยครับ เราก็ต้องสร้างตารางค่าความจริงของประพจน์ขึ้นมาสองอย่าง แล้วเราก็เปรียบเทียบว่าทั้ง ซี สอง กับ อี สอง นี่มันสมมูลกันไหม ถ้ามันเท่ากันมีแสดงผล C กับ E เนี่ยมีค่าเท่ากันก็จะแสดงผลเป็นอะไรครับ true ใช่ไหมครับ ส่วน conditional formatting ก็คือการที่เราดูแล้วว่าถ้าบางเซลล์เนี่ยมันมีค่าไม่สมมูลกันนะครับเขาเรียกว่าเป็น conditional formatting ก็คือมันมีบางค่าที่เป็นค่าเป็นเท็จแล้วก็ไฮไลท์ไว้เลยว่านี่แหละเป็นค่าที่มันมีเกิดปรากฏการณ์ที่มันไม่ได้คำตอบอย่างที่เราคิดนะครับ อันนี้ไปดูในบทนี้สำคัญมากเลยครับว่าเราสามารถที่จะพิสูจน์เรื่องของสมมูลทางตรรกศาสตร์ โดยการเอาประพจน์ทั้งสองประพจน์นี้มาตรวจสอบกัน แล้วดูซิว่ามันอยู่ในกลุ่มไหน กลุ่มจริงทั้งหมดเรียกว่า tautology กลุ่มเท็จทั้งหมดเรียกว่า contradiction และกลุ่มกลุ่มที่เรียกว่าเป็นได้ทั้งจริงและเท็จเรียกว่า contingency เนี่ยประเภทของประพจน์เนี่ยเราก็จะสามารถจะพิสูจน์ได้เช่นเดียวกัน ในบทที่สามเนี่ยครับอยากจะบอกนักศึกษาว่าหลังจากที่เราไปทำคำถามทบทวนแล้วต้องส่งอาจารย์แล้วเนี่ยฝากนิดนึงครับว่าเราจะต้องทดสอบนะครับเพื่อความให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราจะลองเขียนด้วย Google Sheet ดูนะครับแล้วลองเปรียบเทียบแต่ละเงื่อนไขดูว่ามันมีลักษณะหน้าตาแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันนะครับ อย่าลืมติดตามหน่วยการเรียนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ